นะฮะพามาชมดอกไม้ไฟ Wild ครับแบบ Wild Fireworks ครับโอ้โห Wild Fireworks ครับเกมนี้เป็น ดอกไม้ไฟจากสล็อต PG ครับมีโคมลอยมี เป็นเทศกาลดอกไม้ไฟของเมืองจีนนะครับนี่มาแล้วครับสัญลักษณ์วายมาแบบพลุดอกไม้ไฟเป็นแถวเป็นแถวมาเลยครับโอ้โห เริ่มก็มันแล้วครับมี2 จุดแตกไปแล้วครับมีเล่นแค่เบ็ด5 บาทนะครับเนี่ย รับเงินรางวัลแบบแม็กก้าไปแล้วครับ4,000 กว่าบาทวาครับวันนี้เราจะทำกำไรไปถึงไหนกัน อยากเพิ่มเบ็ดกันเข้าไปเลยครับนี่สัญลักษณ์วายมาอย่างสุดสนุกสุดสนานอย่างกับดอกไม้ไฟแบบจัดหนักจัดเต็มครับพร้อมสติกเกอร์ที่เป็นรูปดอกบัว และมีเหรียญติดอยู่ตรงกลางเพื่อตกแต่งกระทงนะครับนี่วายมาเป็นแถวเลยครับวายมาเป็นแถวดอกไม้ไฟมาเป็นแถวครับโอ้โห รับเงินรางวัลก้อนโตกันอีกครั้ง สนุกสนานกันเลยนะ แบบนี้เลยนะ เงินรางวัลไม่ก็292 เบ็ด8 บาทครับนี่ครับ โอ้โหโอ้โหสเกอร์มาโอ้โหครับเต็มที่เลยครับ3ตัวดอกนี้แล้วรับเงินรางวัลเหมือน40 free spin แบบก้อนครับ และก็มาครับให้ลงมาแจกไปแล้วครับ กับเบ็ด8 บาทมาดูกันครับ ฟีเจอร์ free spin ดอกนี้ครับพร้อมสัญลักษณ์ลายมาเป็นแถวแบบนี้ร่วงลงมาครับจัดหนักจัดเต็มดอกไม้ไฟตามกันเข้าไปเลยครับผม โอ้โห รับเงินรางวัลก้อนโตกันไปก่อน299แล้ว และที่เหลืออีก8 free spin ก็ยังไปหมุนไปต่อและ6และ5โอ้โหสัญลักษณ์ลายเมื่อกี้มาเป็นครึ่งจอเลยทีเดียว โอ้โหมาครึ่งจอแล้วครับ รอลุ้นว่าจะหยุดนะ รอชมวายมา วายมาแบบเป็นแถวเป็นแถวเลยครับเอาครบสูตรเลยครับวายดอกนี้ เอาเงินรางวัลรวมไปก่อนครับ264 โอเคครับโอ้โหวายมาหยุดครับไปก็ยังตามไม่หยุดเลยครับนี่ สุดยอดจริงๆ230ครับถือว่าไม่ธรรมดากันเลยทีเดียวกับเบ็ด10 บาทครับ ตอนนี้ก็เริ่มมาอยู่ที่2,000แล้วครับเครดิตของเรา เป็นแค่1,000 กว่าบาทนะ โอ้แจกดีซะเหลือเกินครับสำหรับเกมนี้นะครับแป๊บเดียวได้รับโบนัสก้อนโตแป๊บเดียวได้รับโบนัสก้อนโตครับโอ้โห285เลยดอกนี้ และดอกวายก็มาเป็นแถวคู่สองแถวท้ายเลยครับผมนี่ครับเงินไปก่อน300และก็ยังมีช็อตต่อไหมครับไม่มีครับผมก็ต้องไปลุ้นกันต่อ กับการหมุนไปเรื่อยๆครับตอนนี้ครับ เล่นอยู่ที่70นี่มาแล้วครับมาแล้วสองคู่ครับนี่สล็อตวายมาเป็นคู่กันเลย นี่ครับต้องออกมาอยู่แถวต้นๆนี่เลย60ตังค์แน่นอนครับ แบบนี้เพิ่มเบ็ดกันเข้าไป และ แตกไปแล้วครับวายแตกไปอีกแล้ววายแตกไปอีกแล้ว วายแตกไปอีกแล้วมีสองแถวครับแถวที่สามกำลังร่วงลงมาเป็นสเตอร์ด้วยครับ รับเงินรางวัลก้อนโตกันแบบ บ่อยมากๆครับสำหรับเกมนี้เป็นสล็อตแตกบ่อยจากค่ายเกม PG นะครับนี่เป็นดอกไม้ไฟของเมืองจีนนะครับเอง ต้องบอกเลยว่าเกมนี้เล่นสนุกมากๆเลยครับเพราะมีฟีเจอร์นะครับนี่การแจกโบนัสที่บ่อยมากๆเลยครับมันเข้านี่เลยนะครับนี่ ฟีเจอร์เข้ามาอีกแล้วครับ แล้วก็กลับ การหมุนไปที่ฟรีสปิน มาดูกันว่าดอกนี้จะเข้ามาหรือเปล่าครับนี่ครับสามแถวท้าย สามแถวท้ายก็มีสล็อตวายแบบปรากฏเต็มไปหมดเลยครับนี่นะโอ้โห และก็ไปแบบนี้นะครับนี่นะครับสล็อตวายร่วงลงมา นี่ครับเงินรางวัลก้อนโตนะดอกนี้ครับโอ้7 7 7เพิ่มเบ็ดกันเข้ามาก็ยังมีลุ้นครับเนี่ยมีกำไรต่อยอดกันได้สบายเลยครับผม และสามโอ้โหสองแถวสุดท้ายนี่สล็อตวายมาเต็มอื้อเลยอะ แต่ไม่เข้าสักทีเลย นี่ผ่านไปแล้วผ่านไปแล้วผ่านมาแถวกลางผ่านมาแถวกลางตัวเอซัดเข้าไปตัวซีซัดยังไหลเลย ซัดยังไม่ได้ไหลเลยนะครับ โอ้โหไหลมาแล้ว และระเบิดไปครับดอกไม้ไฟและดอกนี้ก็ไม่ได้ไหลนะครับนี่หมดระเบิดเลยครับดอกไม้ไฟดอกนี้ ยังเป็นไรยังไปลุ้นกันต่อครับนี่เพิ่มเบ็ด50กันเข้าไปเลยฮะ เป็นไงล่ะผม นี่ สองละสองแถวสุดท้ายไม่อยากปล่อย ให้พลาดเลยทีเดียวนะครับโอ้เงินรางวัลก้อนโตนี่ เข้ามารับได้เรื่อยๆนะครับกดเข้าไปเล่นกันได้เลยครับนี่รับเงินรางวัลก็ก้อนโตก่อน 1,500 นะครับนี่ ทุนดอกที่1,000 กว่าบาทตอนนี้มานี่กำไรมา 6,000 7,000แล้วนะครับ สนุกแน่นอนครับสำหรับเกมดอกไม้ไฟยิงพลุดอกนี้ นี่ 1,500อีกแล้วครับ สวยงามจริงเลยครับสำหรับเกมนี้ครับใครที่ชื่นชอบการแตกโบนัสสล็อตแตกง่ายเนี่ยและเล่นเบ็ดทุนน้อยเข้ามาเล่นเกมนี้ได้เลยครับผมนะ เกมดอกไม้ไฟเมืองจีนนะครับแล้ว scatter จะเป็นรูปกระทงนะครับ ตกใจอยู่กลางกระทงนะครับสวยงามจริง ต้องบอกเลยครับเกมนี้เรามานี่ครับ 7,000แล้วฮะ มาดูกันนะขอหมื่นหมื่นเนี้ยปั่นให้ถึงหมื่นหน่อยนะ ดูซิว่ามันจะถึงไหมครับกับเบ็ด50ครับอ้าวชักวายไหลลงมาพอมี scatter มา วาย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 ไหลแถวกลางครับโอ้โห ตรงนี้ ช่อใหญ่เลยครับโอ้ เปลี่ยนมือครับรับเงินรางวัลกันไปเท่าไหร่ครับตอนนี้ครับ2,470ครับโอ้โหสุดยอดจริงๆครับเข้าไปเล่นกันตามเลยครับกับสล็อตน้อยต้องเข้ามาเล่นเกมนี้เลยครับโบนัสแตกบ่อยอย่างแน่นอน